กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมกลับมาพบกับผมกันอีกครั้งกับตะหนวดอยากขายรถหรือตะหนวด rpcc ที่คุ้นเคยกันนะ วันนี้มีรถมานำเสนออีกแล้ว เอ็ม จี ห้า หนึ่งจุดห้า Sunroof เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาบอกเลยเต็นท์เรามีหลายคันโคตรๆปีโคตรจะใหม่ใหม่โคตรน้อยซึ่งเจ้าคันนี้ก็ปีใหม่ไม่น้อยกันอีกเช่นเคยกับเจ้าคันนี้เลย สีเทา เอ็ม จี ห้า หนึ่งจุดห้า X Sunroof สีเทาสวยๆแบบนี้อ้าวเรามาดูกันว่าออปชั่นของเจ้าคันนี้จะมีอะไรบ้างนะ เริ่มต้นเลยไฟหน้านี่ไฟหน้าเป็นไฟหน้า projector lens สว่างสว่างแบบนี้นะครับผมหน้าโคตรสวยนะบอกเลยว่า เอ็ม จี ห้า ตัวใหม่เนี่ยหน้าสวยมากนะคุณผู้ชม เป็นผมผมยังชอบเลยอะผมขนาดผมเห็นบ่อยขนาดเนี้ยยังแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันดูสปอร์ตจังวะออปชั่นก็ให้มาจัดเต็มนะคุณผู้ชมอ่ะมาดูมีอะไรกันต่อล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กอลลอยสวยๆอย่างนี้ขอบสิบเจ็ดนะคุณผู้ชมนะยางเนี่ยทางเต็นท์เราทุกคันนะคุณผู้ชมยางของเต็นท์เราเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยนะได้มายังไงยางสภาพแบบไหนเราเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนนะเป็นยางปีใหม่ๆแน่นอนอ่ะมาดูกระจกข้างกระจกข้างเนี่ยมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้แบบนี้โคตรสปอร์ตโคตรสปอร์ตผมบอกเลยว่าโคตรสปอร์ตมีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะความปลอดภัยเหลือล้นแน่นอนอ่ะมาดูข้างหลังกันเจ้าคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถเก๋งอเนกประสงค์ที่ขายดีมากสำหรับเต็นท์ผมนะสำหรับเต็นท์ผมเนี่ยขายดีมากแล้วก็ feedback ค่อนข้างดีไม่มีการ complain การ complain อะไรเนี่ยน้อยมากแทบจะไม่มีเลยดีกว่าสำหรับเจ้า เอ็ม จี ห้า เดือนนึงเนี่ยขายได้หลายคันมากเพราะเต็นท์ผมเนี่ยอย่างที่บอกอย่างที่รู้ๆกันนะว่าเต็นท์รถสวยราชพฤกษ์เนี่ย เอ็ม จี ห้า เยอะมากขึ้นชื่อเรื่อง เอ็ม จี นะอ่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะ เอ็ม จี ห้า หนึ่งจุดห้า D plus ไม่ใช่ตัว X นะคุณผู้ชมไม่ใช่ตัวท็อปนะก็เลยจะไม่มีระบบ iSmart มาให้ก็เห็นไหมถ้าสมมติว่าเป็นตัว X อะมันจะมีคำว่า iSmart มาให้ซึ่งก็จะช่วยเรื่องการหาตำแหน่งรถหรือว่าการพูดคุยอะไรกับรถก็จะคันนี้ก็จะไม่มีมาให้ก็จะเป็นจุดที่เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมนะแต่ถ้าใครไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะออปชั่นส่วนใหญ่ก็จะเหมือนตัวท็อปหมดเลยนะคุณผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าภายในจะเป็นยังไงจะสะดวกสบายแค่ไหนอ่ะสำหรับภายในเจ้าคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรดูโคตรดูดีนะเบาะนี่ได้เป็นเบาะหนัง two-tone สีแดงตัดดำสวยๆแบบนี้นะครับผมด้านหน้าเนี่ยคอนโซลเนี่ยเขาแต่งมาเป็นแบบเหมือนกับลายหินอ่อนนะคุณผู้ชมนะโคตรสวยเป็นแบบปริซึมแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้จอมีจอมาให้กล้องถอยก็มีนะอย่างที่บอกว่าข้างหลังเมื่อกี้เราไปโชว์มาแล้วมีกล้องถอยอ่ะกล้องเนี่ยได้เป็นกล้องอ่ะกล้องรอบคันแบบนี้ที่เสียงเสียงถอยหลังมันจะดังๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะคงไม่มีปัญหากันนะอ่ะสามารถเลือกได้เลยว่าจะดูด้านไหนซ้ายขวาหน้าหลังมีให้ครบหมดนะครับผมฉะนั้นใครขับรถไม่ค่อยแข็งคันนี้ก็จะเป็นผู้ช่วยที่ดีอย่างหนึ่งได้เลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้อย่างที่บอกมีเบรกมือไฟฟ้าอะไรให้เรียบร้อยพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับผมสามารถปรับโทรเข้าโทรออกอะไรได้หมดไมค์หน้าปัดเนี่ยหน้าปัดเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะสำหรับ เอ็ม จี ห้า คันนี้นะหน้าปัดเป็นดิจิตอลหมดแล้วอ่าเรามาดูไมค์ไมค์จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้า สามร้อยสามกิโลโคตรน้อย หมื่นคุณผู้ชมยังไม่ถึง สามหมื่นโลเลย ยังไม่ถึง สามหมื่นโลแล้วผมบอกเลยว่าสภาพภายในเนี่ยโคตรดูดีมาก เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะคุณผู้ชมนะคันเนี่ยใครได้คันนี้ไปโคตรโชคดีนะคุณผู้ชมอ่ะและที่สำคัญคันนี้มีซันรูฟมาให้ด้วยแบบนี้ เห็นไหมมีซันรูฟมาให้ด้วยสำหรับเจ้าซันรูฟเนี่ยม่านตรงนี้จะไม่ใช่ไฟฟ้านะคุณผู้ชมต้องเปิดปิดเองแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเราอยากจะเปิดซันรูฟก็แค่กดปุ่มทีหนึ่ง มันก็จะ อ่าแบบนี้หน้าผมสว่างขึ้นไปเลยไหม <laughs> เป็นไงโคตรดูโคตรดูดีปิดปิดไปก่อนร้อนนะครับผมตอนนี้ แดดร้อนมากอ่ะเดี๋ยวมาดูดูข้างหลังกันว่าข้างหลังจะเป็นยังไงอ่ะสำหรับภายในก่อนที่เราจะเข้าไปผมบอกก่อนเลยนะว่าเบาะเจ้าคันนี้สามารถพับลงมาได้แบบนี้นะเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะจะไม่สามารถพับกันแยกซ้ายขวาได้สำหรับเจ้า เอ็ม จี ห้า ตัวดีพลัดคันนี้นะครับผมแต่อย่างที่บอกสามารถใส่ของอะไรยาวๆได้แน่นอนนะครับผมเบาะพับเป็น หกสิบ สี่สิบ แบบนี้การใช้งานสะดวกสบายแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่าการนั่งสรีระเนี่ยจะเป็นประมาณไหนแบบนี้ แป๊บนึงนะผมอ้วนก็จะเลื่อนที่ลำบากนิดนึงอ่ามาดูกันว่า คนตัวใหญ่แบบผมเนี่ยนั่งแล้วเป็นยังไงอย่างแรกเลยคืออยากจะบอกว่ากว้างมากนะความรู้สึกผมคือนั่งสบายนะ อะไรมากแต่ว่าก็ต้องต้องไปดูอีกทีเรื่องการเดินทางไกลว่าจะรู้สึกยังไงนะคุณผู้ชมนะแต่สำหรับตอนนี้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างกว้างพอสมควรสำหรับเฮดรูมเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายอยู่พอสมควรนะครับผมมีแอร์ตอนหลังมาให้สำหรับเจ้าคันนี้นะแบบนี้ อ่าฉะนั้นคนข้างหลังไม่ต้องห่วงเลยว่าจะร้อนหรืออะไรนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันว่าหน้าเครื่องเป็นยังไง อ่าสำหรับหน้าเครื่องของเจ้าคันนี้นะครับผม เอ็ม จี ห้า หนึ่งจุดห้า D plus Sunroof เครื่องเป็นเครื่องยนต์เนี่ยเป็น ดี วี วี ที แบบนี้นะเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี โคตรแรงโคตรประหยัดน้ำมันนะคุณผู้ชมนะรับประกันทางเต็นท์เรารับประกันเลยนะไม่มีชนหนัก ท่วมและรับประกันไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าใครที่กำลังกังวลอยู่นะว่าเฮ้ยรถจะเป็นอะไรหรือเปล่านี่จะบอกว่ารถคันนี้ผ่านการตรวจสภาพรถมาแล้วนะคุณผู้ชมผ่านการตรวจสภาพรถจากคูณ Inspection บริษัทตรวจรถที่เป็นที่ยอมรับของรถมือสองนะครับผมฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่ารถคันนี้จะมีปัญหาในการใช้งานหรืออะไรต่างๆรับประกันไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีใบ certificate อะไรรองรับแน่นอนนะครับเจ้าคันนี้นะครับผมราคาหน้าป้ายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทใครมาจากคลิปนี้โอ้ดูมาจนจบแบบนี้ผมให้จัดโปรให้ไปเลยนะมีส่วนลดให้แน่นอนถ้าสมมุติว่าบอกว่ามาจากคลิปนี้นะบอกว่ามาจากคลิปนี้เรามีส่วนลดให้แน่นอนนะครับฉะนั้นก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องรถสวย pcccar และผมตำรวจ rpcc ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย